อันนี้เราอ่านมาตรงข้างตรง mall ตรง
มันปิด
Dillard's เนาะ
ที่จริง Hobby Lobby มันมีสองที่แต่ที่หนึ่งมันปิดไปแล้วมันเลยเหลือแค่ตรงเนี้ย
อ่า
Dillard's
มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโซนเดียวกันใช่ไหม ไอ้ Hobby Lobby โซนนั้นอะอยู่อีกที่หนึ่งเนาะ
ไม่ ไม่ไม่ อยู่อีกที่หนึ่ง
ที่คราวที่แล้วเราไปแล้วมันปิดใช่ไหม
ใช่ใช่มัน นั่นแหละแล้วตัวเนี้ยมันไม่เหลือมันเหลือแค่นี้แหละ
ดูเด็กดูเด็ก
เล่นไหม มีโบท็อกนะที่เนี่ย
ให้โบละ
ไม่จะดูอะ
แม่จะไปดูไอ้รองเท้าตรงนั้นไง
เอ็กโคนะ
รองเท้าเอ็กโคไง
อ๋อขโมยบัตร daddy มาเอาเอ็กโค
<laughs> จะบอกว่า credit card ตัวเองไม่ใช้ ใช้ credit card แบบนี้ ไม่เอาเรื่องอะไรมันแพงอ่ะ แพงแม่ไม่จ่ายของแม่แม่ไม่จ่ายของแม่เองไม่เอา ไหนๆก็แบบว่า ถือ credit
จะมีการถุงใหม่ด้วยนะ
card แต่นี่ มันเป็นความเปิ่นเปิดของเรา มันเป็นความไม่รู้ของเรา มันต้องเกิดการเรียนรู้ไง แต่แม่คิดว่าเฮ้ยถุงมันจะประมาณแบบ
หนูนึกว่ามันจะให้ถุงกระดาษอันเล็กมา
ถุงกระดาษ เหมือน ในนั่นไงเหมือนที่ร้าน grocery store แต่เราลืมไปเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ grocery store
เออที่ร้าน นี่มัน Hobby Lobby
เออมัน
ดู Hobby Lobby สมชื่อนะถุงยังต้องเป็นแบบ
ร้านนี้ล่ะ
เขียนเลย คือเข้าไปดูแล้วนี่
แต่มันไม่ work
มันไม่ค่อยไม่รู้ข้างก่อนมันมีเคลียร์เลย
เออ
นี่ต้องร้านนี้ Hot Topic น่ารักชอบ
อะไร
Hot Topic
เนี่ยเหรอ
ชอบมาก
อ่ะไปดูตรงนู้นก่อน
นี่
ตอนนี้คนยังมาเดินบ้างเนาะ
ใช่มันเริ่มมีคนแล้ว
ปกติแบบไม่มีคนเลยแบบ
ใช่
เงียบเป็นแบบ
นี่เคลก็น่ารัก
อันนี้คุณป่านเขาชอบ
นี่แล้วก็ boba tea ทุกคนถ้าใครอยู่เมืองไทยทุกคนควรจะดีใจไว้นะเพราะ boba tea ที่เนี่ยเหมือนจะมีอยู่แค่ร้านเดียวแล้วก็โคตรแพงเลยนะ
คือที่นี่มันเมืองเล็กๆเนาะ ก็ห้างนี้แหละแล้วมันจะมีนั่นเนาะ outlet ของโค้ชเนาะมันจะมี
หลุยนี่มัน
outlet เฉพาะของโค้ชเนาะ แล้วก็ของพวกแบรนด์เนาะ
ใช่ใช่
นี่ไงเราเล็งร้านนี้ที่ทุกคนลดไหมคราวที่แล้วไม่เล็งตรงนี้มันลดอ่ะ
เฮ้ยสีสวยไหม
นี่น่ารักดี นี่ไงคือมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วคนเริ่ม
ไปแม่ดูอันนี้ นี่หนูว่าน่ารักดู มันเป็นขนด้านในแล้วก็พลาสติกข้างนอกเวลาหิมะตกเวลาหิมะตกมันจะได้ไม่ไอ้นี่
เออ อืม มันไม่เลอะ ชอบไหมล่ะ
น่ารักดีแต่ว่า
เท่าไหร่ ดูราคาแล้วไงท้องตึง
ราคาระวังดูราคาระวัง
นี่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 
อ้าว 150
150 ดอล
คูณเข้าไปดิ แต่ถุงมันน่ารักดีนะ
ก็คือแม่ที่แม่ตกใจตอนแรกเลยว่าไม่รู้เขาให้ฟรีเฮ้ย
ชอบ
เหลือ
อีกนะ
มันเหลือนี่ไง
อ๋อมันแม่ติดซิปยัง
ติดแล้วมันเหลือนี่ไง
เป็นไงนี่นะทุกคน
มันเหลือ
ข้างหลังเป็นซิป เออ <laughs> ใช่
คือมันก็พอดี
มันก็แต่ว่ามันรู้สึกว่าตรงนี้มันแบบ
นี่มันเอาขึ้นได้เหรอ
นิดๆไหม เราขึ้นไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นของมัน
No ตลกนะ
ดูเตี้ยๆมันก็ไม่ได้ดูเตี้ยๆอะไรมันก็
What size
No idea หกเหมือนกันแน่เลย
อ๋อ cannot
ไม่เป็น Chanel ไม่ลองดูก่อนก็ได้
no cannot ไม่เจ็บแต่ว่าไอเนี่ยมันจะสีมันจะนั่นไหม
สีอะถ้าเกิดมันสีกันอะมันจะเป็นเพราะว่าหนูมีรองเท้ามันก็
มัน
เดินเดิน
เดิน
เขา
hiking
hiking
มันก็อุ่นด้วยนะ
บ่ายสามจะครึ่งละ
นัดเพื่อนกี่โมง
นี่น่ารัก4 โมง
ไปงั้นน่ะ
สีขาว
อุ้ยเบามากเลยน้องวาน
จริงดิ
เออ
เอ้ยเออแต่มันน่ารักมากเลย
อืม
คือหนูอะเป็นคนใส่ส้นตึกส้นอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าส้นแหลมหนูไม่ค่อยมั่นใจ มัน
สรุปว่าเราก็ลองกันซะตั้งนานแล้วเราก็แบบ ไม่ได้คืออย่างเงี้ย ใส่ไปถ้ามันมีหิมะแล้วมันก็จะเปียก
มันจะเปียก
ใส่ได้5 วันก็เป็นขี้เป็ด
ประมาณนั้นแหละ
<laughs> อันนี้ยังโอเคหน่อยเนี่ย
เนี่ยโอเค
เราก็เลยแบบ คือเราจะเป็นประเภทที่แบบว่า ดูจนแบบดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก
อ้าวอันนี้เขาเอานี่ เป็นไง
อืม น่ารักดี
ยุ่งคุณนายเลย
ดูแล้วดูอีกดูจนแบบ
จนเบื่อ
ดูจนให้มันหายอยากไม่ใช่หรอกคือแบบลองให้มันโอเค
หนูไม่เคยคิดว่าหลุยมันจะออกแบบแนวนี้มาด้วยนะเนี่ย
ฮะ
เนี่ยแนวกระเป๋าอย่างเงี้ย
เนี่ยเหรอ
เนี่ยไม่อย่างเงี้ย
มีดิ
ไม่เคยเห็น แม่ไม่ชอบอันนี้
อืมลายงูไม่ชอบ กลัว กลัวงู ไปอย่างนี้ไปทางไหน
เราออกไปทางฝั่ง Hobby Lobby
ออกทางดินละออกทางเออล็อบบี้ล็อบบี้ เราจะเป็นประเภทแบบดูอุ้ยน้องปั่นไม่ไปดูชุดว่ายน้ำไหมว่ามันเซลล์เปล่าแป๊บนึง
อ๋อ
เพราะว่าเราจะบอกว่านะ ถ้าเราจะมาซื้อของที่นี่นะ ให้เรามาซื้อช่วงต่อ season นะน้องปั่นเนาะ
ต่อ season ใช่
มันจะลดราคาสมมุติอย่างเงี้ยมันจะไป winter แล้วใช่ไหมเสื้อผ้าสปริงอะเสื้อผ้า summer มันก็จะลดราคานั่นแหละให้เรามาซื้อตอนนี้ซื้อ
ฮะ มันจะลด มันลด
summer ตอนนี้
เออแล้วก็ร้านนั้นอะที่เขาเป็นรู้จักกับ daddy อะที่สามีเขาเป่าขลุ่ยอะไรอะ
อ๋อ
คุณจะเขาบอกว่าบูธมันตอนช่วง New Year คริสต์มาสอะ
เออนั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูตอนคริสต์มาสเนี่ยเห็นไหมเขาเก็บไปหมดแล้วชุดว่ายน้ำเห็นไหมตอนแรกชุดว่ายน้ำเต็มเลย
มันลดอะ เออช่วงนี้มันจะเป็นพวกชุดหน้าหนาวออกมาแล้ว
เขาจะเก็บแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเซลล์เนี่ยเห็นไหม
ที่
เขาก็จะเซลล์พวกชุดว่าย น้ำชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Take an extra เราเลยรักเลย
แล้วถ้าเราจะซื้อเสื้อผ้า winter ให้เรามาซื้อตอนช่วง
summer
ที่มันจะเข้าที่มัน summer เออ
โอ้ลิฟต์ตอนนี้ก็น่ารักดีนะหนูนึกถึงไอ้นี่เลยอะ
อันนี้ 40% off
หนูนึกถึงพวก Navy อะ
เนี่ยน่ารักเนี่ย
เนี่ยอะไรเนี่ยน่ารัก แต่มันใส่รองเท้าไม่เจ็บใช่ไหมนึกถึงพวก Navy อะไรอย่างนี้เลย
ไม่เจ็บลูก
มันเป็นเอวสูงกับเอวต่ำ
แต่เราจะบอกว่าต้องทำใจนะเพราะว่าไซส์เราอะ
ไซส์เราใส่ไม่ได้
เราต้องใส่แบบไซส์เล็กสุด
ไซส์เล็กมาก เราต้องใส่ไซส์เล็กสุดที่เนี่ย
นี่ไซส์อะไรลูก
ไซส์ไหนอะ
อันนี้เหลือ 21นี่ไหม
21 ดอลจาก62 ดอล
จาก 62ดอลเห็นไหม
เหลือ 21 ดอลลดมาเยอะมาก
คือเนี่ยให้เรามาซื้อเสื้อผ้า summer ช่วงเนี้ยช่วง fall
เออน่าจำไอ้ตัวนั้นได้ไหมคูดคุมกันหนาวเราอะจาก100กว่าบาทอะเอ้ย100กว่าดอลเหลือ40 ดอลเอ้ยแล้วเหลือ25
อันนั่นแหละ
ดอล
นั่นแหละ
อืม
อันนั้นเราซื้อตอนช่วงที่มันเพิ่งหมด
summer แบบ
เพิ่ง
summer เลยอะกลาง summer เลยอะ
ซื้อ summer แหละมันก็จะลดเสื้อผ้าหน้าหนาวมันก็จะลด summer
แล้วก็ถามแม่ว่าแม่จะไปใส่ตัวไหนแม่บอกรอปีหน้า
<laughs> ก็ต้องอย่างนั้นแหละลูกเราจะได้ราคาถูก
อันนี้ใช่ไหมเพราะแม่บอกมันเอวสูง
ใช่
น่ารักดีเนาะ
นี่
แต่ว่า
มัน
เออ
ไซส์เราหายากมากเลย
แต่มันไซส์มันไม่มีแล้วอะ เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักดีนะสีเนี้ย
เออ
มีแต่มัน
นี่ต้องป่านต้องป่านนู้น <laughs> คืออยู่ที่นี่ต้องป่านซื้อเสื้อผ้าเด็กอะซื้อเสื้อผ้าเด็กโตใส่
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ป่านนี้อันนี้น่ารักนี่ อันนี้ไซส์เรา XS เนี่ยคือเราต้องใส่ XS
เนี่ยดูนี่
นี่อันนี้น่ารักป่านเนี่ย
นี่เนี่ย นี่ก็มี
เออ
เออ
คือเราต้องใส่ XS ค่ะ วันนี้เราเหลือเท่าไหร่มาดูสิ นี่น่ารักอะเอาไหม
40 อันนี้เหลือเอ้ยมันเหลืออู้ 13 ดอล
โอ้ยใส่ไปเที่ยวทะเล เรียลี่
มันบอกเงี้ย13 ดอลอะ
จากเท่าไหร่
จาก38
ฮะจากเท่าไหร่
38
อ๋อ
แล้วก็เหลือ13อุ้ยขอโทษ
นี่น้องปั่นน่ารักอะ เนี่ย
อันนี้เหลือเท่าไหร่ นี่14
นี่อันนี้น่ารัก
อันนี้จาก40เหลือ10
อุ้ยกางเกงนี่น่ารัก
ไปไม่ถึง
คาวินคายน่ารักเชียว ปะ Boba tea อเมริกาขายดีไหม
ทุกคนถ้าเกิดอยากมาอเมริกาเอามา boba tea มาขายได้เลยนะ
ถ้าเป็นเมืองไทยก็ แก้วละ 10กว่าบาทเนาะ20เนาะ30
ถ้าเกิดมันจะ
ไปตรงไหนเนี่ย
นั่นไงเพื่อนนั่งอยู่นะ
อ๋อ โอเค วันนี้คือ คุณลูกเขามีนัดกับเพื่อน
แต่หนูบอกเพื่อนทำเพื่อนกันว่าเขาอยู่
ก็เลยให้มาขับรถมาส่งที่สวน ให้ลูกขับมา เพื่อนเขานั่งรอกันอยู่ตรงนู้น ถามเพื่อนกี่โมงแล้วก็มาบอกแม่ลูก เอามา hang out กับเพื่อน เลยมาส่งเขา